สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบน้ำเหลืองในร่างกายมนุษย์กันนะคะ ร่างกายของมนุษย์ในแต่ละวันได้รับสารต่างๆมากมายเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นด้วยการหายใจ หรือการอุปโภคบริโภค เมื่อสารต่างๆได้เข้าสู่ร่างกายของมนุษย์แล้ว ระบบใดในร่างกายที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆเหล่านั้น ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายกันนะ พี่ยูเรนัสคะ ช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ระบบที่ทำหน้าที่เลียงสารต่างๆก็คือระบบน้ำเหลือง โดยจะทำหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆให้กลับเข้าสู่หลอดเลือด โดยเฉพาะสารอาหารพวกกรดไขมันที่ดูดซึมจากลำไส้เล็ก ระบบน้ำเหลืองจะไม่มีอวัยวะสูบฉีดไปยังส่วนต่างๆ
แล้วส่วนประกอบของระบบน้ำเหลืองนี้มีอะไรบ้างคะพี่ยูเรนัส
ระบบน้ำเหลืองประกอบไปด้วยน้ำเหลือง ท่อน้ำเหลือง และอวัยวะน้ำเหลืองครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ยูเรนัส เอาละค่ะเพื่อนๆ เรามาศึกษาส่วนประกอบต่างๆของระบบน้ำเหลืองกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละส่วนนั้นทำหน้าที่อะไรบ้างน้ำเหลือง คือของเหลวที่ซึมผ่านผนังหลอดเลือดฝอย ออกมาอยู่ระหว่างเซลล์ หรืออยู่รอบๆเซลล์ บางส่วนจะถูกดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือดฝอย บางส่วนจะดูดซึมเข้าสู่หลอดน้ำเหลือง เราเรียกของเหลวที่อยู่ในหลอดน้ำเหลืองนี้ว่า น้ำเหลือง ส่วนประกอบของน้ำเหลืองคล้ายกับในเลือด แต่ไม่มีเม็ดเลือดแดงค่ะในน้ำเหลืองจะมีโปรตีนอัลบูมิน และสารที่มีโมเลกุลเล็กๆ เช่นแก๊ส น้ำ น้ำตาลกลูโคส โดยสารประกอบเหล่านี้จะสามารถซึมผ่านเข้าออกได้ นอกจากนี้ในน้ำเหลืองยังมีสารอื่นๆอีก เช่นเอนไซม์ ฮอร์โมน ท่อน้ำเหลือง เป็นท่อปลายตัน มีอยู่ทั่วร่างกายมีขนาดต่างๆกัน ในเนื้อเยื่อของร่างกายจะมีท่อน้ำเหลืองฝอย แทรกอยู่ใกล้กับเส้นเลือดฝอย ปลายสุดของท่อน้ำเหลืองจะปิดตัน ท่อน้ำเหลืองฝอยเหล่านี้จะรวมกันเป็นท่อน้ำเหลืองใหญ่ และเปิดเข้าสู่หลอดเลือดเวนใหญ่ เพื่อนำน้ำเหลืองเข้าสู่กระแสเลือดต่อไปเป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำเหลืองนะคะ อวัยวะน้ำเหลืองเป็นศูนย์กลางในการผลิตเซลล์ที่ใช้ในการต่อต้านเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอม ประกอบด้วยต่อมน้ำเหลือง ต่อมทอนซิล ม้าม ต่อมไทมัส ต่อมน้ำเหลืองพบอยู่ระหว่างทางเดินของท่อน้ำเหลืองทั่วไปในร่างกาย ลักษณะเป็นรูปไข่ กลม หรือรี มีขนาดต่างกัน ภายในต่อมน้ำเหลืองจะมีเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ที่สร้างแอนติบอดีอยู่รวมกันเป็นกระจุก ซึ่งมีลักษณะคล้ายฟองน้ำ ทำให้น้ำเหลืองสามารถไหลผ่านได้ ต่อมน้ำเหลืองจะทำหน้าที่กรองน้ำเหลืองให้สะอาด ทำลายแบคทีเรีย และทำลายเม็ดเลือดขาวที่แก่แล้ว ต่อมทอนซิล ต่อมทอนซิลมีอยู่สามคู่ที่สำคัญ คือ หนึ่ง Pharyngeal tonsil อยู่บริเวณด้านหลังของช่องปาก ติดต่อช่องจมูก สอง พาลาทีนทอนซิล พบที่เพดานปาก ใกล้กับลิ้นไก่ อยู่สองข้างของลำคอ เป็นต่อมที่มีการอักเสบได้บ่อย สาม ลินกัวทอนซิล มีอยู่หนึ่งคู่ อยู่บริเวณด้านข้างของโคนลิ้น ลิงกัวทอนซิล คือต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณด้านข้างลำคอ ตรงโคนลิ้น ภายในต่อมมีเม็ดเลือดขาวหลายชนิด ทำหน้าที่คอยดักจับเชื้อโรค และทำลายจุลินทรีย์ที่ผ่านมาในอากาศ ไม่ให้เข้าสู่หลอดอาหาร และกล่องเสียง ถ้าต่อมทอนซิลติดเชื้อ จะมีอาการบวมขึ้น เรียกว่า ต่อมทอนซิลอักเสบ ต่อมไทมัส มีลักษณะเป็นสองพู อยู่ตรงทรวงอก รอบเส้นเลือดใหญ่ของหัวใจ ต่อมไทมัส เป็นเนื้อเยื่อน้ำเหลือง ทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ หรือ T-เซลล์ ที่มีหน้าที่ต่อต้านเชื้อโรค และสารแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย การที่ต่อมไทมัสที่เป็นเนื้อเยื่อน้ำเหลือง สร้างเซลล์ได้ ต้องมีฮอร์โมนไทโมซิน โดยต่อมไทมัสจะสร้างฮอร์โมนชนิดนี้จากเนื้อเยื่อบางส่วนของต่อมไทมัส ต่อมนี้เจริญเต็มที่ตั้งแต่ทารกยังอยู่ในครรภ์แม่ และเสื่อมสภาพเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ต่อมนี้จะเหี่ยวไป และเมื่อเข้าสู่วัยชราจะกลายเป็นพังผืด ม้าม เป็นอวัยวะน้ำเหลืองที่ใหญ่ที่สุด มีหลอดเลือดมาเลี้ยงมากมาย แต่ไม่มีท่อน้ำเหลืองเลย อยู่ใกล้ๆกับกระเพาะอาหาร ใต้กระบังลมด้านซ้าย มีรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่ว ภายในจะมีเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์มากมาย หน้าที่ของม้าม ในระยะเอมบริโอของคนท้อง ม้ามจะทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดง แต่เมื่อคลอดแล้ว ม้ามจะเป็นที่อยู่ของเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรคที่เข้าไปในกระแสเลือด และสร้างแอนติบอดีเข้าสู่กระแสเลือด นอกจากนี้ ม้ามยังทำหน้าที่ทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงที่หมดอายุแล้วด้วย เมื่อเราเรียนรู้ถึงส่วนประกอบต่างๆของระบบน้ำเหลืองแล้ว เรามาดูกลไกการทำงานของระบบน้ำเหลืองกันดีกว่าค่ะ กลไกการทำงานของระบบน้ำเหลืองจะมีการทำงานที่สัมพันธ์กันกับระบบหมุนเวียนเลือด ระบบน้ำเหลืองจะทำหน้าที่นำน้ำที่อยู่นอกเซลล์กลับสู่เส้นเลือด รวมถึงการดูดซึมโปรตีน ไขมัน จากทางเดินอาหาร ฮอร์โมน ช่วยนำโปรตีนในช่องว่างระหว่างเซลล์ที่หลุดออกจากเส้นเลือดฝอย และสารโมเลกุลใหญ่อื่นๆ ให้กลับเข้าสู่กระแสเลือดใหม่ และช่วยกำจัดแบคทีเรีย หรือสิ่งแปลกปลอม นอกจากนี้ ต่อมน้ำเหลืองยังสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย ตลอดจนเป็นทางผ่านของอาหาร โดยเฉพาะไขมันจากลำไส้ไปยังกระแสเลือด จะเห็นได้ว่า ระบบน้ำเหลืองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันที่มีอวัยวะที่เกี่ยวข้องที่สามารถสร้างเซลล์เม็ดเลือดเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย อีกทั้งยังช่วยลำเลียงสารต่างๆเข้าสู่เส้นเลือดอีกด้วย น้ำเหลืองจะไหลไปตามท่อน้ำเหลืองร่วมกับการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆท่อน้ำเหลือง ทิศทางการไหลของน้ำเหลืองจะไหลไปสู่หัวใจเท่านั้น เพราะว่าที่ปลายของท่อน้ำเหลืองจะมีลิ้นคอยปิดกั้นไว้ไม่ให้น้ำเหลืองไหลกลับ น้ำเหลืองจะไหลไปตามท่อน้ำเหลือง โดยอาศัยปัจจัยสามประการคือ การหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อที่จะไปกดหรือคลายท่อน้ำเหลือง ความแตกต่างระหว่างความดัน ซึ่งท่อน้ำเหลืองขนาดเล็กจะมีความดันมากกว่าท่อน้ำเหลืองขนาดใหญ่ การหายใจเข้า ซึ่งไปมีผลขยายทรวงอกและลดความดัน ทำให้ท่อน้ำเหลืองขยายตัว ให้เพื่อนๆ ตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง และถ้าตอบคำถามเสร็จแล้ว เพื่อนๆ สามารถคลิกดูเฉลย เพื่อดูคำตอบได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ตอบได้ใกล้เคียงในเฉลยของเรา ก็ถือว่าตอบถูกแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่าคะ คราวหน้าเราจะไปเรียนเรื่องอะไรต่อไปนั้น เพื่อนๆอดใจรอกันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ